ว้าวสูง ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ เดี๋ยวเราพากันไปไหว้พระดีกว่านะคะ ไปค่ะคนเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากค่ะ เพราะว่าเรามากันแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่ากลัวไม่มีที่จอดรถนะวันนี้วันหยุดด้วยเนาะคนเยอะ ก็ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ก็คือแบบว่าเป็นสีขาวเด่นอยู่ท่ามกลางภูเขาล้อมรอบนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน คนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้กัน อันนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ยิ่งใกล้ยิ่งสวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ แบบว่า คล้ายๆแบบว่ายังไงนะ เป็นสีเหลืองเป็นสีขาวทองนะคะ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
เขียนว่า
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วตั้งอยู่ตำบลแคมป์สน
เรา
อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่ที่งดงามรายล้อมด้วยทิวเขาสูงสลับซับซ้อน
เป็น
ความโดดเด่นของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว คือความงดงามของเจดีย์และลวดลายการตกแต่งด้วยกระเบื้องหินรวมทั้งองค์พระพุทธรูปสีขาวที่ประดิษฐานเรียงกัน
ดี สี
5 องค์มองเห็นโดดเด่นมาแต่ไกล ในยามเช้าสามารถเห็นสายหมอกที่ลอยผ่านไปรอบตัววัด เป็นภาพที่งดงามดุจสวงสวรรค์
คุณชัชวาลตันสิริ
ว้าวสูงมา
และครอบครัวนะทำบุญที่ดิน
ก
100 บาทนะครับผม
วิวดีมาก
นี่ครับเห็นไหม
ตรงนี้นะคะจะเป็นวิวด้านหน้าของพระ
เรียบร้อย
ด้านหลังที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็น
ที่ทองนั่นประแทนที่ทองหวานภาวะ
วิวแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดนะคะ ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ก็คือแบบว่าวิวสวยมากดีมาก
สมศักดิ์วงจิตราม
บรรยากาศนี่คือแบบ
และครอบครัวทำบุญที่ดิน 100บาทเจ้าค่ะสาธุ
ดีอะมีลมพัดตลอด
สุขโมทนา
โอ้ ตรงนี้นะคะก็จะมีให้เราชมภูเขาด้านหน้ารอบๆเลยนะคะ
โมทนานาย
ก็คือลมแรงมาก
พุ่มพยุงนะทำบุญที่ดินถวายวัด100
บรรยากาศคือดีเลยนะคะ
บาทเจ้าค่ะสาธุวางได้เลยครับวาง
เป็นแบบว่าธรรมชาติ วิวธรรมชาติ
โอเค
เดี๋ยวเราชมวิวเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันบ้างดีกว่าไปค่ะ
ผมไม่รับเงินบ นั่นแหละเข้าใส่ตู้ตู้ไหนก็ได้ใส่ไปเถอะขอให้ใส่ตู้
วันนี้บรรยากาศดีนะคะ ไม่ค่อยร้อน
ของ กำลังจะทำบุญ แล้วใครลืมของกันเนี่ย
ลมแรงไม่แรง ดูจากผม
ใครลืมของจ้า ทั้งดอกไม้ทั้งโทรศัพท์เลยมั้งเนี่ย ของเราใช่ไหมเนี่ยของเราสาธุ จริงไม่ต้องส่ง
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านบนสุดของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ สูงแล้วก็สวยมากนะคะ ลมแรงมาก ค่ะเดี๋ยวเราเที่ยวจากที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเสร็จนะคะ เราจะพาไปดูสะพานกระจกหรือสกายวอล์กที่เดียวในเขาค้อนะคะ ทุกคนไปค่ะไปค่ะ